สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผม ThunvaOfficial ครับผมจากร้าน โมโตไบค์ช็อปพระรามห้าซื้อขาย แลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับสำหรับใครนะฮะที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับ อยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งานนะครับผมก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวเข้ามา ใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับผม และวันนี้ฮะผมภูมิใจนำเสนออีกแล้วนะครับผม มีรถคันใหม่เข้ามาที่ร้านเรา เจ้าคันข้างหน้าของผมนะครับนั่นก็คือ Kawasaki ZX หก อาร์ ปี สองพันสิบแปด วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าใหม่กริบแต่งเต็มนะครับสภาพนี้บอกเลยว่า ใครได้ไปคุ้มมากๆกับราคาที่เปิดตัวหน้าร้านอยู่เพียง สองแสนหกหมื่น เก้าพัน บาทนะครับเอาว่าแพงกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นิดเดียวนะครับเพิ่มเงิน สามหมื่น ลูกค้านะครับได้รับรถคันนี้ไปเลยนะครับเอาว่าแรงม้านี่คือมามาเยอะกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นี่ประมาณสี่สิบตัวห้าสิบตัวได้เลยนะครับ โอเคครับผมมาดูสเปครถกันคร่าวๆครับผมเจ้า Kawasaki ZX หก อาร์ นะครับรหัสหกนะครับก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าคลาสอยู่ที่หกร้อยซีซีนะครับแต่ว่าตัวนี้จะได้จำนวนกระบอกสูบอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหกซีซีนะครับมาพร้อมแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้า แต่ว่าถ้ารวมแรมแอร์ด้วยนะครับ จะได้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าเลยนะครับมาที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับซึ่งถือว่า ก็เป็นรอบที่ค่อนข้างสูงนะครับก็สำหรับรถสปอร์ตนะครับลาปิก้านะครับก็มา แรงม้ามาเรียกว่ามาในรอบสูงนะแล้วก็แรงบิดนะครับมาอยู่ที่เจ็ดสิบนิวตันเมตรนะครับ เจ็ดสิบจุดแปด นิวตันเมตรมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ torque ถือว่ามาจริงๆนะครับผม นะฮะ ถังน้ำมัน จุได้สิบเจ็ดลิตรนะครับมาพร้อมกับส่วนสูงของรถนะครับ จากเบาะถึงพื้นนะครับก็อยู่ที่แปดสิบสามเซนติเมตรนะครับหรือแปดร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับผม โช้คหน้านะครับจะได้มาเป็นโชว่านะครับผมอ่า ขนาดน่าอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบสามนะครับสี่สิบสามมิลลิเมตรหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับมาพร้อมกับปั๊มเบรกนิชชินนะครับแบบสี่ pot นะครับดิสหน้าคู่ขนาดสามร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับนะฮะ แล้วก็นี่ของแต่งก็จะมีการ์ดหม้อน้ำ นะครับผม เอ็ม เอ ดี นะครับ การ์ดหม้อน้ำ เอ็ม เอ ดี กันล้มกลาง Evotech นะครับกันล้มแกนล้อหน้า Evotech นี่ ครอบแคลง จี บี ทั้งซ้ายและขวานะครับชุดหนึ่งก็หลายตั้งอยู่นะอ่า ครอบถังคาร์บอนนะครับ กันลื่นนะกันลื่นข้างถังนะครับผมก็มีมาให้นะครับแล้วก็ signature ของเจ้าคันนี้นะครับจะได้มาเป็นท่อ Akrapovic นะครับผม นะฮะก็ slip-on นะนะครับคอเดิมนะครับแต่ว่าตัวนี้จะได้มาเป็นแบบ ตัวเปิดปิดวาล์วนะครับ servo นะครับผม นี่ท่อเป็นท่อแท้นะครับสายรัดคาร์บอนแท้นะครับผมแล้วก็ครอบสวิงอาร์ม คาร์บอนนะครับ บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับแล้วก็ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ แข็งแรงจริงๆนะครับนี่ ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวของ อ่า เอ็ม เอ ดี นะ ก็หลายตั้งอยู่นะชิวหน้าคาร์บอนนะครับผม อุดกระจก Speedy นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีครอบแคลงนะครับแล้วก็บังเอ่อเขาเรียกว่าครอบสเตอร์ครอบสเตอร์หน้าคาร์บอนนะครับ บังโซ่หลังคาร์บอนนะครับผม นะฮะ โอเคครับมาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ อ่าเลขไมล์วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม โลนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์ อ่า รอบเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับมาดูฟังเสียงรอบเดินเบาใกล้ๆ เสียงท่อ เสียงเบิ้ลครับผม เสียงจะออกนุ่มๆนะครับแล้วก็วาล์ว servo จะอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อเราบิดนะครับตัวนี้ตัววาล์ว servo มันจะทำงาน สังเกตนะครับ อ่ามันจะหมุนติ๊ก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 นะครับ อ่าสำหรับใครไม่รู้นะครับแล้วก็อีกอย่างรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีโหมดการขับขี่มาให้นะครับผม นะโหมด F โหมด M นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Quick Shifter นี่ ก็จะให้มาติดรถมาด้วยนะครับแต่ว่าจะได้เป็นขึ้นทางเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปมาดูส่วนสูงกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมผมสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็เท่ากันคลิปอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองคร่อมเจ้า แซด เอ็กซ์ หก ให้ดูนะครับว่าส่วนสูงประมาณนี้นะครับ ขามันจะอยู่ประมาณไหนนะครับผม นะขาของผมก็ถือว่าลงอุ้มเท้าทั้งสองข้างนะครับแต่ว่าก็ยังเขย่งอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าความสูงของรถนะครับอยู่ที่แปดสิบสามเซนติเมตรเลยซึ่งซึ่งถือว่า ก็สูงพอสมควรนะฮะสูงพอสมควร สำหรับส่วนสูงอย่างผมนะครับก็ยัง ยังต้องเขย่งอยู่นะครับสำหรับใครที่ต่ำกว่านี้ครับอาจจะต้องสไลด์ก้นช่วยนะครับนะฮะเพื่อในเป็นการจอดติดไฟแดงนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ระยะไกลกันเลยดีกว่านะครับว่า เจ้าคันนี้นะเวลาฟังไกลๆมันจะรู้สึกยังไงนะครับ ต้องบอกเลยว่ารอบเดินเบา เงียบมากๆนะครับเสียงเบาจริงแต่พอเราเร่งปุ๊บวาล์ว servo เปิดโลกเปลี่ยน หนึ่งหมื่นสี่พันรอบนะฮะ โอเคโดยประมาณละกันนะครับยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Kawasaki ZX หก อาร์ คันนี้นะครับที่บอกเลยว่า สุดนะครับเอาไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับเติมน้ำมันขี่หล่ออย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับมาพร้อมกับ ยางใหม่กริบนะครับ Rosso Corsa สองนะครับกดดู กดดูนี่คือเป็นรอยเล็บเลยนะเพราะว่ามันนิ่มนะมันนิ่มเลยนะนะฮะ สุดยอดจริงๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ใครหาอยู่รีบจับจองนะครับโซ่สเตอร์ ใหม่กริบนะใหม่กริบนะครับ เอาไปก็เอาไปใช้ยาวๆนะครับผมนี่จานเบรกเนี่ยมีไม่ไม่มีคำว่ากินลึกนะครับไม่มีคำว่ากินลึกนี่เสมอกันเลยนะฮะ เพราะว่าใหม่มันแท้นะครับผมนี่แล้วก็ Spool ยกหลังคาวาซากิติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครหาอยู่รีบจับจองแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ZX หก อาร์ นะครับขอบอกราคาอีกทีนะครับเปิดตัวอยู่ที่ สองแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาเล้าๆนะครับผม ใครหาอยู่ บอกเลยคันนี้ แต่งเต็มจัดเต็มนะฮะตำหนิผมพูดเลยว่าแทบไม่มีนะครับผมก็จะมีแค่นี้ นะมันจะเป็นรอยหินกระเด็นใส่นะครับเพราะว่าอยู่ช่วงหน้าเนาะเวลาเราขี่รถเร็วๆมันก็จะมีก้อนหินกระเด็นใส่มันก็จะเป็นแบบ สีลอกสีลอกจากก้อนหิน นะฮะก็โดยประมาณแล้วกัน นะครับ สำหรับใครนะฮะที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขาย อยากได้เงินสดไว้ใช้งานนะครับผมก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวเข้ามาในบล็อกแฟนเพจได้เลยนะครับผม และวันนี้ฮะหมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วครับผม พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้า เราจะพาทุกท่าน เข้ามาชมรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ